เอาปิ่นโตมาให้เด็กๆนะคะ วันนี้เนี่ยเด็กๆจะน่ารักแค่ไหนหัวหน้าชั้นเนี่ยดูหัวหน้าชั้นสิหัวหน้าชั้นอุ้ย ไอหมียักษ์นี่ชื่อฟุก เนี่ยโฟกัส เนี่ยโชคโชคจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบ เออนึกว่ากิมจิสูงเท่าโชคโชคสูงกว่ากิมจิตั้งเยอะกิมจิ คนนี้เนี่ยชื่อหลังแก้มแดงๆปากแดงๆหัวแดงๆขาวจั๊วะนะคะ เอ่อชื่อเล่นชื่อหลัง แม่ก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากิมจิ กิมจิอันนี้ทีมทีมใครครับทีมใครครับทีมพ่อทีมแม่ ต้องรักพ่อรักแม่ให้มากๆไม่มีใครแม่ผอนี่จะรักพวกเรามากแค่ไหนเสียสละมากแค่ไหนก็ไม่เท่ากับพ่อแม่เราเสียสละเข้าใจไหมคะลูกแล้วก็เด็กๆกลุ่มนี้แล้วก็เพื่อนๆอีกห้าหกคนเนี่ยหลบๆกล้องอยู่ สอบเสร็จแล้ว วันนี้ หัวหน้าชั้นก็เลยเลี้ยงส้มตำ ใช่ไหมคะลูก อุ้ยเลี้ยงส้มตำผู้หญิงคนเดียวที่เรียนช่างยนต์นะคะอีกกลุ่มหนึ่งออกไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกใช่ไหมนี่กิมจิ อืม โฟก ดูซิมีดเอาเวอร์ เอาทำยังไงเนี่ยทำให้แม่ดูซิทำให้แม่ดูซิสับมะละกอทำยังไง ทำเป็นไหมเมื่อกี้นี่แม่ยังเห็นทำอยู่เลยฟุกทำไมอายกล้องอ่ะลูกไอหมียักษ์ แล้วทีนี้แม่ก็เลยเอา ปิ่นโตมาสมทบพวกเราด้วย น่าน่ากินไหมปิ่นโตแม่น่ากินมากๆครูเอสมาดูใกล้ๆสินี่ นี่ อะไรอะไรเขาเรียกว่าซุปเห็ดฟางกินอาหารฝรั่งนะนี่ซุปเห็ดฟางเนี่ย บ้านเขาเอิ้นปนเห็ดฟางปนเห็ดเฟืองเห็นไหมนี่ที่พวกเราอร่อยที่สุด อะไรนี่ลูก ปลาร้าทรงเครื่องใหญ่ เนี่ยเห็นไหม ทรงเครื่องใหญ่ห่อไข่สามฟองแล้วก็ แกงจืด มะระนะคะลูก แล้วก็ผัดขิง ดูผัดขิงแม่ปลูกเองนะนี่ขิงนี่แม่ปลูกเองเห็นไหมคะ นี่แล้วที่พวกเราจะกินได้สิบกว่าคนก็คือ ข้าวกระติบนี้ ข้าวเหนียวกล้องฟุก ข้าวเหนียวกล้องจะให้แม่ปั้นให้ให้เท่ากันทุกคนหรือจะปั้นเอง โอ้ ปั้นเองเห็นไหมเห็นไหมนี่ผัดขิงเนี่ย คุณครูจะชอบมากเลยครูเอสจะชอบมากเลยผัดขิงจะร้อนๆหน่อยมีข้าวเจ้ามาให้ด้วยนะลูกมีข้าวเจ้ามาให้ด้วย เนี่ยเห็นไหมนี่สับมานี่มานี่ยังทำไม่เป็นอยู่ต้องอย่างนี้สิลูก อะไรอะไรยังสับมะละกอไม่เป็นอยู่หัวหน้าชั้น เนี่ยอย่า ย้ำไปที่เดิมเห็นไหมฟุกเห็นไหมวันนี้จะหัวหน้าฉันจะตำมะละกอให้กินนะคะดูว่าไม้ตีไม้ตีพริก ผู้หญิงอย่าเรียกสาก เข้าใจไหมลูกไม้ตีพริกอะไรนี้เนี่ยครูเอสเขาเรียกอะไรนะบูรณาการ <laughs> ของช่างนะคะเนี่ยช่างทำแล้วก็โขลกโขลก นะถ้าใช้ภาษา ใช้ภาษาที่ที่ไพเราะและไม่คิดเป็นสองแง่สองงามเขาเรียกไม้ตีพริก ถ้าสากนี่ บ้านเราก็เรียกสากนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมลูกนี่เห็นไหม เนี่ย ที่จริงเนี่ยต้องมาทางนี้ก่อน เออ มาทางนี้ก่อนเนี่ยเห็นไหมลูก เมื่อกี้นี่มันก็เนี่ยแล้วสิบกว่าคนนี้ก็จะกินด้วยกันนะคะแม่ก็เลยเอามาเสริมจะอร่อยที่สุดเนี่ย มือนี้ก็ประคอง เห็นไหมฟุก ของตัวเองเนี่ยปาด ปาดจวดจวดเลย มันก็จะไม่ละเอียด เนี่ย วันนี้กินให้อร่อยนะส้มตำให้อร่อยใครกินพริกเยอะๆมั่งโชคใช่ไหมเนี่ย ฮะหรือกิมจิ กิมจิ เออ นี่ นี่น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากเลยวิถีอีสานรักกันเข้าใจไหมทีม โชคเข้าใจไหม เนี่ยโฟกัสเข้าใจหรือยังอุ้ยแล้วมายืนใกล้ๆแม่ อุ้ยเนี่ยเหรอจะเป็นคนตำทำเป็นหรือยังทีนี้เอา
เขาทำอร่อยค่ะ
โอ้ทีมทีมเหรอลูกเนี่ย หรือว่า เสียลางเสียลางมาลูกมา เนี่ย เออมีช้อนมีช้อนอยู่ในนี้ด้วยเห็นไหม นี่ นี่อันนี้เอาเอาอะไรเอาเครื่องลงไปหรือยังเนี่ย
ยังครับแม่เพิ่งตำ
โอ้ทั้งตำแต่พริกนะคะแล้วก็กินให้อร่อยของแม่ยิ่งอร่อยอันนี้นี่แกล้มกับส้มตำ ยิ่งอร่อยเห็นไหมข้าวเหนียวกล้องด้วยแม่ทำนาปีนี้เอามาอวดหน่อยโชคแม่ทำนา ก็เลยทำเป็นข้าวเหนียวกล้องเนี่ยพวกเราทำไมถึงกินข้าวเหนียวกล้องอย่างนี้แม่จะได้ไม่เป็นเบาหวาน ข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้ากล้องเข้าใจหรือยังอุ้ยเข้าใจแล้วนะทีมนะคะเนี่ยโชค พระเอกนะเราน่ะ เนี่ย เอาทำ ทำกิน เนี่ยทำกินเดี๋ยวนี้แม่เอาให้เลยนี่กินด้วยกันนะลูกนะนี่อันนี้แห้งแซ่บเข้าใจอยู่อะ แม่ปนใส่อย่างหูจักบ่เห็ดฟางมาเศร้านี่ปลาเข็ง